สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรางวัลใหญ่เต็งสูตรเด็ดสูตรงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันกับสีสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรองที่2บวกหลักพันรองที่2หลักหน่วยรองที่2บวกหลักหน่วยรองที่3หลักร้อยรองที่2บวกหลักหน่วยรองที่1และหลักร้อยรองที่1บวกหลักสิบรองที่2ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและไปสู่งวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 28 คูณ 53 ค่ะ เท่ากับ 1484 95 คูณ 23 ค่ะ เท่ากับ 2185 57 คูณ 63 ค่ะ เท่ากับ 3591 เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 2 1 9 8 4 3 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น2บวก2เท่ากับ4 5บวก1เท่ากับ6 1บวก4เท่ากับ5และ4บวก8เท่ากับ12ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข2ค่ะ และเลขเด็ดที่เราคำนวณได้นั่นคือ1484 2185 3591 2198 4652 4156 และ 3199 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ1รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นคือ 4652 ก็เป็นเลขเด็ดรางวัลใหญ่ที่เข้าเต็มๆในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยเต็งเน้นๆรู้ก่อนออกในงวดที่ 21 ตุลาคม 2568 เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 70คูณ6ค่ะ เท่ากับ 420 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ46คูณ52ค่ะ เท่ากับ 2392 และ16คูณ50ค่ะ เท่ากับ 800 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 3 0 9 2 4 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น2บวก2เท่ากับ4 2บวก0เท่ากับ2 3บวก0เท่ากับ3และ4บวก9เท่ากับ13ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข3ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 0420 2392 0800 3092 9248 4233 และ 9388 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆตัวเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย